มีอะไรหรอ
ฉันเจอรั่วในอาหารนะคะ น้องคะ
ไม่เอานะ เขาไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย
แต่เราก็ควรจะบอกเขานะคะ เราก็จ่ายเงินเขาเหมือนกันน่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันเจอรั่วในอาหารนะคะ
จะให้ผมเปลี่ยนจานให้หรือว่าจะให้ผมคืนเงินให้คุณเหรอครับ
ทำไมคุณใช้น้ำเสียงถามลูกค้าแบบนี้ล่ะคะ ฉันไม่ได้มีเจตนาไม่ดีสักหน่อย
แต่ผมก็หาทางออกให้คุณแล้วนะคุณไม่เอาเองอ่ะ
นี่คือวิธีแก้ปัญหาของคุณเหรอคะ
พอได้แล้ว ก็แค่รั่วเส้นเดียวเองอะจะเดือดร้อนอะไรขนาดนี้เนี่ย
ใช่ครับ
เวลามีเรื่องอะไร แฟนของฉันมักให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนอื่นเสมอ ฉันแทบจะไม่เคยได้ลิ้มรสความรู้สึกของการได้รับความรักจากเขาเลย ขอโทษนะคะ ตรงนี้มีคนนั่งแล้วอะค่ะ นี่ก็กระเป๋าของฉัน
ก็เอาออกไปสิ อีกอย่างตรงเนี้ยมันก็ว่าง และฉันก็ไม่เห็นมีใครนั่งด้วย แล้วเธอเป็นเจ้าของร้านหรือไงล่ะคะ
ทำไมคุณเป็นคนไม่มีเหตุผลแบบนี้คะ
พอได้แล้ว เปลี่ยนที่นั่งก็ได้นี่
ไม่อะ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าคนนี้เขา
ผมบอกให้พอได้แล้วไง ไม่อายคนอื่นเขาบ้างไงเนี่ยฮะ ทำไมชอบทะเลาะคนอื่นเขาไปทั่วเลยเนี่ย
คุณคะ รบกวนไปต่อแถวด้านหลังด้วยค่ะ
เธอดูนี่ มันกี่โมงแล้วฮะ ฉันจะไปทำงานสายอยู่แล้ว เธอให้ฉันไปก่อนไม่ได้ไง
แล้วหันกลับไปดูนู่นสิคะคนอื่นเขาก็มีธุระแล้วก็รีบเหมือนกันน่ะ นู่น เดินไปต่อคิวเลยค่ะ
เขาสายแล้วให้เขาก่อนเถอะ
เธอดูแฟนเธอเป็นตัวอย่างนะ แฟนเธอใจดีกว่าเธอตั้งเยอะ หัดเอาเป็นแบบอย่างบ้างนะ
นี่ ทำไมเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านคนอื่นเขาแบบเนี้ย
อ๋อ เธอนี่มันเป็นไอ้คนไร้น้ำใจนี่เองอะ ทำไมอะเราเป็นเพื่อนบ้านกันอะฉันจะฝากเธอทิ้งหน่อยไม่ได้หรือไง
ถ้าครั้งสองครั้งยังพอว่านะแต่เนี่ย เหมือนจะบ่อยเกินไปแล้ว ทำไมถึงชอบเอาเปรียบคนอื่นเขาแบบนี้ล่ะฮะ เห็นหน้าบ้านคนอื่นเขาเป็นถังขยะหรือยังไง
ก็เพื่อนบ้านกันทั้งนั้นน่ะ จะโวยวายเสียงดังทำไมเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้รถขยะก็มาแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนบ้านกันก็ต้องช่วยเหลือกันครับ ตามสบายเลยนะครับ ทิ้งสิ ผมไม่ได้ตั้งใจจะว่าคุณนะ แต่เมื่อกี้คุณเสียงดังมากเลยอ่ะ นี่มันร้านอาหารนะคุณ คุณมาโวยวายเพราะไอ้เรื่องเส้นเดียวเนี่ยนะ จะทำให้ชื่อเสียงของร้านเขาเสียหายได้ยังไง คุณน่ะเห็นใจเขาบ้างไหมเนี่ย
เห็นใจงั้นเหรอคะ แล้วคุณนะคะเคยเห็นใจฉันบ้างไหม
อะไรนะ
ฉันอิ่มแล้วค่ะ
เรื่องแค่นี้เนี่ยนะ คุณจะอะไรของคุณนักหนาเนี่ย
ที่ฉันโกรธไม่ใช่เพราะเรื่องลวดเส้นเดียวหรอกนะ ถ้าคุณคิดว่ามันเรื่องแค่เนี้ย มันก็ได้แค่นี้แหละค่ะ ในเมื่อคุณแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าฉัน ความรักของเรา ก็คงไม่สำคัญอีกต่อไป